ฉันเกิดมาในครอบครัวที่มีปัญหาแม่ของฉันขอดฉันและเลี้ยงฉันไม่ไหวจึงต้องยกฉันให้คนอื่นตอนที่ฉันยังเด็กฉันต้องทำตัวน่ารักน่าสงสารมันไม่เป็นตัวของตัวเองเอาซะเลยแต่ฉันก็ต้องทำเพื่อหลอกล่อให้อินนางนุชโง่นี่รับฉันมาเลี้ยงฉันต้องพยายามออดอ้อนมันสรรพัดเพื่อให้มันรักฉันจนโงหัวโงงของมันไม่ขึ้น สงสารเพื่อให้มันซื้ออาหารดีๆทรายแมวดีๆให้ฉันใช้ฉันต้องแกล้งทำเป็นร้อนพยายามหายใจหอบและทำลิ้นห้อยเพื่อให้มันเปิดแอร์ให้ฉันนอนทั้งๆท,ท,ที่ตอนเด็กแม่ค้อฉันในห้องพัดลมร้อนๆฉันพยายามเล่นหลอดและฝาขวดน้ำเพื่อให้อินุตโง่มันสงสารและทำให้มันคิดไปเองว่า ฉันอยากจะมีของเล่นเป็นของตัวเองและหลอกให้มันซื้อของเล่นดีๆคอนโดสวยๆให้กับฉันบางทีฉันก็ทําเป็นเสืซอมซึมเพื่อให้นังนุษโง่มันเข้าใจผิดว่าฉันป่วยแล้วพาฉันไปหาหมอฉันชอบหน้าเวอ่เวอร์ของมันเวลาที่หมอบอกว่าเออน้องไม่ได้ป่วยนะคะที่เห็นซึมๆน้องอาจจะแค่ง่วงนอนคะ่ะคุณแม่แค่ง่วงนอนคะ่ะคุณแม่พร้อมกับบินค่าตรวจสัม ฉันไม่ได้ง่วงนอนฉันแค่เบื่อหน้ามันเลยแกล้งซึมเพื่อที่จะได้ออกไปเที่ยวข้างนอกบ้างถึงฉันจะเบื่อที่หน้ามันยังไงฉันก็ยังอยู่กับมันไม่ไปไหนไม่ใช่เพราะฉันรักมันแต่อยู่เพียงเพื่อหลอกแดกอาหาร